เตรียมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ทำเนียบ
ฮะ
อืม
อันนี้ก็ท่านนายกนะ ค่อนข้างผมมีความรู้สึกว่าเอาจริงเอาจัง
อืม
กับกฎหมายเรื่องนี้นะ
ครับ
เพราะว่าแม้เราจะรู้ว่าพรรคก้าวไกลดูจะก้าวหน้าดูจะผลักดันประเด็นเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเข้าใจว่าเอาใจไปเล่นจริงเรื่องนี้
เออ
สำหรับผม happy มากเพราะว่าตัวกฎหมายตัวเนี้ย มันเป็นกฎหมายที่ทาง ฝั่งประชาชน
ครับ
ฝั่งนักการเมืองทำงานร่วมกัน
อืม
แม้จะเราจะรู้ว่าโอเคฝั่ง LGBTQ อาจจะ happy กับการทำงานกับพรรคก้าวไกลมากกว่า
อืม อืม
ข้อเสนอร่างกฎหมายพรรคก้าวไกลอาจจะเขาเรียกว่า
อืม
ก้าวหน้ากว่า
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เอาประโยชน์ของชาว LGBTQ เป็นที่ตั้ง
อืม
แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปประสานประโยชน์ทำงานพูดคุยกัน
อืม อืม
ต้องถามคุณวาดดาวเนี่ย ผมเคยสัมภาษณ์เล่าละเอียดมากเลยว่าโอ้บางเรื่องถอยบางเรื่องเดินหน้าบางเรื่องต้องทำความเข้าใจกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
เพราะแต่ละสภาแต่ละชุดที่เปลี่ยนคณะกรร
อืมอืมอืม
มาธิการที่เปลี่ยนก็มีวิธีคิดที่แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ก็ทำงานกันหนักทุกฝ่ายจนมันสามารถที่จะพุชออกมาได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นหมุดหมายหนึ่งนะครับของพรรคเพื่อไทยว่าเรื่องนี้เคยสัญญาไว้ก็ทำออกมาให้ได้แล้วประมาณนี้นะครับ
ครับ แต่ดูเหมือนว่าหลายฝ่าย happy มากเลยนะเพราะในช่วงจัดงาน Pride Month ตลอดเดือนมิถุนายนเนี่ยช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยโอ้โฮกิจกรรมทุก
ใช่ ก็มีดราม่าเล็กน้อย นะแต่เรื่องกรณีเอกชนยักษ์ใหญ่จะมาช่วยมาอะไรเงี้ยนะก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าประเด็นก็คือ
เออ เออ
ผมว่า in the end สิทธิของคนเหล่านี้ก็ได้รับการรับรอง
อืม อืม
แม้อาจจะยังมีบางเรื่องที่ยังไม่ happy ยังไม่พอใจยังไม่อะไรไม่เป็นไรเอาจุดนี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวค่อยเข้ามากันอีกรอบก็ได้เข้ามาปรับเข้ามาแก้เข้ามาช่วยกันแต่มันชี้ให้เห็นอะไรพิเศษ
อืม
คือถ้าร่วมกันทำงานคือไม่ได้มองต่างฝ่ายต่างเป็นปฏิปักษ์ทางการเมืองมากจนเกินไปเนี่ย
อืม อา อา อืม
บางเรื่องไม่เห็นด้วยก็วิพากษ์วิจารณ์ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันต้องทำเท่านั้นถึงจะถูกเธอทำยังไงก็ไม่ถูกอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
อันนั้นผมคิดว่ามันไม่โอเคเพราะเวลามันก็ดำเนินไป
อืม อืม
ถ้าฝ่ายที่มีอำนาจก็คือตัวรัฐบาลพร้อมเปิด
อืม
ฝั่งประชาชนเข้ามาฝั่งฝ่ายค้านเห็นว่าเฮ้ยตัวเองสามารถที่จะเข้าไปเติมเต็ม
อืม
ให้ข้อเรียกร้องต่างๆมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย
อืม
สิ่งนี้ผมคิดว่าใช้เวลา3 ปีที่เหลือเนี่ย
ครับ
เรื่องใหญ่ๆใช้ทัศนคติแบบนี้เนี่ยผมว่ามันจะเดินหน้าเร็วเพราะต้องยอมรับว่าเกือบ
อืม
8-9 เดือนที่ผ่านมากฎหมายมันผ่านสภา
อืม
น้อยมาก
อืม
ช่วยกันทำงานร่วมมือกัน
อืม
นะครับเพื่อที่จะผลักดันให้กฎหมายหลายๆอย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในภาพรวม
ครับ เออ
คราวที่แล้วหาเสียงกันผมบอกนโยบายเลยเนี่ยสองพรรคมันใกล้เคียงกันมากเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เอามาช่วยกันผลักหน่อย
เออๆอืม
นะครับเห็นประโยชน์แก่ประชาชนแล้วเดินหน้าไปผมคิดว่าประชาชน happy อ่ะดีที่สุดมันเป็นประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ลดความเป็นปฏิปักษ์ในทางการเมืองลงนิดนึง
อืม อืม จะมี drama ไหมว่าเฮ้ยอันนี้ฉันเสนอนะเหมือนหวยเกษียณนะอาจารย์เออ <chuckles> จะมีกันไหม
ใช่ฮะ ก็อาจจะมีแต่ว่า
<chuckles>
ถ้ามันเสร็จใช่ไหมอย่างเหมือนรอบนี้ก็เหมือนจะผ่านแล้วนะ
อืม อา
ไปขั้นตอนหนึ่งถามว่า
ใช่เลย
ใครได้ประโยชน์อ่ะก็ประชาชนได้ประโยชน์ไหมแต่ก็มีบางคนออกมาโวยวายนะคนที่ขายสลากว่าแบบมันมอมเมาผมก็คิดพี่มาจากไหนเนี่ยของพี่นี่เสียฟรีนะ
อืม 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 <chuckles> เออ
อันนี้คืออย่างน้อยไม่ถูกเขาก็ยังเก็บเงินของเขาได้
อืม อืม
อ่ะหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้ยมันแก้ปัญหาเรื่อง อะไรนะ คนแก่ไม่มีเงินอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
ถูกครับมันแก้ไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณอยากแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องเพิ่มรายได้กระเป๋าในประชาชนถูกไหม
อืม อาใช่ อืม
แต่อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งสำหรับคนที่เขาเล่นอยู่แล้วและเล่นแล้วเสียให้กลายเป็นเล่นแล้วเก็บได้ไม่ดีตรงไหน
อืม อืม เออ
ใช่ไหมช่วยกันคิดแบบบวกๆหน่อย
ครับ
นะมันก็จะทำให้นโยบายในลักษณะแบบนี้เนี่ย
อืม
มันผ่านไปได้
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับ
อืม อืม
ก็ไม่ทิ้งนะเรื่องกรณีอ่ะ มอมเมาไหมอ่ะก็ต้องมานั่งดูทำไปแล้วก็ต้องมาคำนวณดู
อืม
ว่ามันส่งผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วใต้ดินที่เขาคุยกันเขามีกังวลยิ่งกว่าว่า
เออใช่
เรื่องหวยใต้ดินนี้มันจะกลายเป็น
อืม
กระบวนการหนึ่งซึ่งจะไม่ยอมรับไอ้ตัวนี้ไหม
อา
ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้มาเป็นแบบสลากมันกึ่งกึ่งสลากกึ่งกึ่งใต้ดิน
อืม อา <chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเกิดปัญหาตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้เราต้องคอยดูแต่ผมคิดว่าประชาชนได้ประโยชน์และควรจะมีนโยบายในลักษณะแบบนี้เยอะๆแต่แน่นอนอย่าลืมนะครับภาพรวมคือภาพรวมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะเรื่องใหญ่ที่สุดเพราะถ้าทำเรื่องนั้นไม่ได้พวกนี้อย่างที่คุณเผ่าภูมิพูดถมไปเท่าไหร่มันแก้ปัญหาปลายเหตุ
อืม อืม ทางเศรษฐกิจ อืม
ต้นเหตุมันอยู่ที่ว่า จะทำยังไงที่จะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในประเทศนี้ให้พอที่จะบริโภค
อืม ครับ
พอที่จะออมพอที่จะเกษียณได้
อืม อืม อะดูเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์สักนิดหนึ่ง THACCA เมื่อวานคุณอุ๊งอิ๊งไปขอนแก่น
อ่า ครับผม
น่าสนใจนะเพราะว่าลงไปเก็บข้อมูลสินค้าชุมชนเมื่อวานภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยดู หลายคน happy มากเลย
ครับผม
อืม
จริงๆอีสานเนี่ยพี่เสกมันมีสินค้าซอฟต์พาวเวอร์เยอะมาก
อืม
ยิ่งถ้าใครเป็นผมเป็นแฟนคลับอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์นะผมชอบไปอ่าน
ครับ อืม
แกบอกซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้อยู่ที่ไหมไม่ได้อยู่ที่อะไรอย่างเดียวมันคือศักยภาพในการทำงานหนักของคนอีสาน
อืม อืม
คนทำเชฟอาหารญี่ปุ่นระดับ top เป็นคนไทยเป็นคนอีสานเยอะแยะ
ครับ
คือคนอีสานเนี่ยเนื่องจากมันอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างแร้นแค้นมาเนี่ย
อืมอืม
เขาจะอยู่ในโหมดเมื่อเข้าสู่ภาคบริการก็จะขยันเป็นพิเศษอันนี้เป็นคุณลักษณะพิเศษ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเขาอัตลักษณ์
อืม
เอาความสามารถเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาติดตัวมาด้วย
ครับ
ทีเนี้ยอาจารย์พันศักดิ์บอกว่าเติมไปหน่อย
อืม
ให้เอาในสิ่งที่มันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นของแท้
อืมอืมอืม
ที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนเหล่านี้เนี่ยขึ้นมา
ครับ อืม
มียุคหนึ่งเราเห็นดนตรี
อืมใช่
ใช่ไหมครับที่เป็นหมอลำเลยแล้วไปผนวกกับแจ๊สสามารถไปได้ในระดับโลกอย่างเงี้ย
อืม อืม
พวกอย่างเงี้ยคือมันมีอยู่แล้วอะ
อืม
แต่ที่ผ่านมาคือเราไม่ได้ใส่ใจ
ครับ
ถ้า เราสามารถที่จะไปช่วยเขาได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเชิดชูมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะใช้เป็นต้นทุนใช้เป็นศักยภาพสำหรับตัวเขาเองในการเพิ่มรายได้ให้กับเศรษฐกิจ
อืม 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 ครับ
แล้วประเทศไทยก็สามารถที่จะ move ไปหารายได้
อืม
พูดง่ายก็คือจากภาคบริการที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าอุตสาหกรรมเนี่ยต้องยอมรับว่ามัน sunset หลายอย่างเนี่ยกว่าเราจะรอ S curve เข้ามาเราจะรออุตสาหกรรมใหม่เข้ามามันใช้เวลา
อืม อืม
แต่ขณะนี้มันเกิดผลกระทบต่อคนบางกลุ่มแล้วล่ะใช่ไหมครับอุตสาหกรรมเก่าที่ตายเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาต้องการ
อาใช่ อืม
push คนขึ้นมาให้มาอยู่ตรงนี้
อืม อืม
ทีนี้ไอ้ตัวซอฟต์พาวเวอร์มันคือขาด้านเดียวพี่เสก
อืม
มันคือขาของของที่มีอยู่แล้ว แล้วจะเชิดชูมันขึ้นมาได้ยังไง
ครับ
จะอย่างไหมอย่างเงี้ยผ้าไหม
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้เราจะสามารถเชิดชูมาได้ยังไง
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งที่ต้องทำเลยเนี่ยนะครับก็คือกรณีเรื่องของ THACCA
อืม
ก็คือเวลาคนมีศักยภาพระดับหนึ่ง
ครับ
คุณจะทำยังไงให้เขากลายเป็นที่ยอมรับอ่ะ
เออ
มันต้อง train เขาให้เขาเข้าใจมาตรฐานอะไรบางอย่าง
อืม อืมอืม
ซึ่งตรงนี้ผมรอ THACCA เลยซอฟต์พาวเวอร์สำหรับผมเนี่ยถือว่าติดแล้วนะ
อืม อืม
สำหรับบ้านเราเนี่ยอะไรก็ตามที่มันมีศักยภาพขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันจะกลายเป็นแฟชั่นได้ด้วยตัวมันเองเลย
เออๆ
เพราะคนให้ความสนใจ
อืม
ใช่ไหมฮะ แต่เรื่องของศักยภาพของคนตรงนี้ซึ่งมันไปโยงกับอีกนโยบายคือ1ครอบครัว1 ศักยภาพเนี่ย
ครับ อืม อืม
จะเติมเต็มยังไงให้ เฮ้ย ฉันเรียนจบออกมา
ครับ
แล้วฉันก็ไป train กับ THACCA
อืม
เพราะฉันทำกับชอบทำกับข้าวมากเลยแต่ไม่ได้เรียนเชฟสมมติ
อืม
let's say จบรัฐศาสตร์
อืมอืม อา
แบบพวกเราเนี่ย
อา
แต่ชอบอ่ะ เฮ้ยแต่ไปเรียนเชฟพี่มันแพงนะ
อืม
ผมมีน้องคนหนึ่งที่รู้จักเนี่ยแบบไปเรียนอาหารไทยอาหารฝรั่งนี่ 3-4 แสนบาท
โอ้โฮ
แต่ถ้า THACCA บอกว่าฉันเติมตรงนี้ให้เธอได้ train เธอได้
เออ อืม
ให้เธอสามารถเข้าใจไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรล่ะลักษณะของการทำอาหารอย่างมีมาตรฐานแต่ you มี
อืม อืม
taste ของ you เนี่ย you อาจจะมีองค์ความรู้ในท้องถิ่นเอาปลาแบบนั้นเอาตรงนั้นตรงนี้มาผสมผสานใช้เนี่ยตรงนี้แหละครับที่มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทย
อ้าว อา อืม
ในระหว่างที่อันนี้มันจะเร็วกว่าอุตสาหกรรมเยอะ
เออ เออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเร่งกระตุ้นเข้าไปมากขึ้น
อืม
นะครับตรงนี้จำเป็น
อืมหลายคนก็รออยู่เหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆไม่ใช่เฉพาะอีสานนะแต่ละภาคก็มีวัฒนธรรมของเขาหมดนะ
ครับ มีหมดฮะมีหมดเลยครับแล้วก็
อืม
สวยๆทั้งนั้น
อืม
บางที่ที่ของบางอย่างแตะไม่ได้นะแพง
อ๋อแพงโอ้โฮของพื้นถิ่นไม่น่าเชื่อ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ฮะก็มันจะมีกลไกบางอย่างที่ของพื้นถิ่นที่ศักยภาพมันสูงมากมันก็แพงมากนะจับต้องยากบางทีเขาอาจจะแพงแต่เขาอาจจะหงุดหงิดนะมันไปต่อไม่ได้นะ
อืม อืม ครับ เออใช่
มันไม่แพร่หลาย
อืม
ทีนี้มันต้องหาสมดุลว่าของที่แพงมากจะทำไงให้มันมีราคาถูกลงในขณะที่ของไม่มีราคา
อืม ครับ
จะถูกยกขึ้นมาให้มีราคาเนี่ย
อืม
ได้ยังไงนะครับตอนนี้เทคโนโลยีมันเอื้อมหน่วย
อืม
การทำ virtual marketplace การเข้าถึงข้อมูลการเข้าถึงสินค้าการขนส่ง
อืม
ตอนนี้ประเทศไทยโทษนะผมสั่งของจากเชียงใหม่1วันได้แล้วอะ
เออ
คือมันทุกอย่างมันรวดเร็วทุกอย่างมันมีประสิทธิภาพตรงเนี้ย รัฐไม่ต้องไปทำนะแต่รัฐแค่ไปอำนวยความสะดวกให้การเชื่อมร้อย
อืม อืม อืม
โครงสร้างพื้นฐานบางอย่างเนี่ย ให้คนที่มีศักยภาพสามารถใช้มันแล้วเติบโตได้
อืม อืม
ผมรอเลยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยผมถือว่าโอเค
ผ่านแล้ว
ผ่านละ THACCA คือ
อืม อืม
จุดต่อไป
อืม
ที่ผมอยากเห็นการ train คนไทย
อืม
ให้มีศักยภาพมากขึ้น
อืม
โดยมันไม่ใช่อย่างที่เราบอกว่าสมัยนี้ปริญญามันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่สุด
อาใช่
แต่ไอ้ skill ศักยภาพที่คุณอาจจะมีติดตัวอยู่หรือ
เฉพาะด้านนี่แหละดีนะ
สิ่งที่คุณชอบนี่แหละมันจะพาให้คุณ
อืม
ไปสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
แล้วถ้าคุณมีหนึ่งครอบครัวมีมูลค่าเพิ่มตรงนี้เต็มไปหมดตามด้วยนโยบายที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม ครับ
ส่งเสริมสินค้าส่งออกใช่ไหมฮะเพราะสินค้าส่งออกสมัยนี้มันคือ
อืม
flexible production หมด
อืม
มีน้อยชิ้นเท่าไหร่ยิ่งสวยเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งได้ราคา
อืม